สวัสดีครับ พบกับผม Sport Day by BN อีกครั้งนะครับ ในคลิปนี้เราก็กลับมาติดตามความเคลื่อนไหววงการวอลเลย์บอลกันต่อครับ ซึ่งแน่นอนว่าตอนนี้วอลเลย์บอลหญิงชิงแชมป์โลก ความเคลื่อนไหวล่าสุด สาวไทยทำเต็มที่แล้ว ตกรอบที่ 2 เป็นที่เรียบร้อย จบที่อันดับ 13 ของโลกจากใน 24 ทีม ในส่วนผลการแข่งขันรอบที่ 2 ในวันสุดท้าย ในกลุ่ม E จีนชนะเบลเยียม 3-0 เซต ญี่ปุ่นชนะเนเธอร์แลนด์ 3-0 เซต เปอร์โตริโกชนะอาร์เจนตินา 3-1 เซต ทำให้ในกลุ่มนี้ทีมที่เข้ารอบต่อไปคือ อิตาลี บราซิล ญี่ปุ่น และจีน สำหรับกลุ่ม F ผลการแข่งขันในรอบที่ 2 วันสุดท้าย สหรัฐชนะไทย 3-2 เซต เซอร์เบียชนะตุรกี 3-0 เซต โดมินิกันแพ้กับแคนาดา 2-3 เซต โปแลนด์ชนะเยอรมัน 3-2 เซต ทำให้ในกลุ่มนี้ทีมที่ผ่านเข้ารอบได้แก่ เซอร์เบีย สหรัฐ ตุรกี และโปแลนด์ ในส่วนโปรแกรมการแข่งขันในรอบก่อนรองชนะเลิศ ในวันที่ 11 ตุลาคม เวลา 22 นาฬิกา อิตาลีพบจีน เวลา 1 นาฬิกา บราซิลพบญี่ปุ่น เวลา 1 นาฬิกา 30 นาที เซอร์เบียพบโปแลนด์ เวลา 22 นาฬิกา 30 นาที สหรัฐพบตุรกี ซึ่งในรอบนี้เป็นการแพ้คัดออก โดยที่แฟนๆชาวไทยหากชอบทีมไหน ก็สามารถติดตามเชียร์กันต่อได้ในวันเวลาดังกล่าวครับ สำหรับคลิปนี้ก็ลาไปก่อน สวัสดีครับ